สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Ad B&T นะฮะ คลิปนี้ทุกคนเรามาอยู่ที่ร้านเฮียงเหมือนเดิมนะฮะ หลังจากที่เราพาดู Isuzu รถบัส สองเจ็ดห้า ไปนะครับ Isuzu สองเจ็ดห้า นะ คันนี้นี่ก็จะเป็นตัวถังชัยนะครับ ดูคลิปได้ที่ตรงนี้เลย นะครับ นี่นะฮะ พามาชมรถบรรทุกกันบ้างนะครับ พอดีว่าเข้ามาดูรถเข้ามาถ่ายรูปให้ลูกค้าดูด้วย พอดีลูกค้าสนใจสเปคอยู่สนใจอยู่สเปคหนึ่งนะครับก็เลยเข้ามาถ่ายให้ นี่มาเจอกิก้าครับ กิก้าไฟหน้าตั้งนะครับ อันนี้ไปชมนะเป็นโฉมเก่า หน้าตารางไฟตั้ง อย่างนี้ คันนี้นี่ก็จะเป็นสิบสองล้อแท่นเตี้ยนะครับ ที่ร้านเขาทำเรียบร้อยแล้วเก็บสภาพเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสิบสองล้อ แคระนะครับ ล้อ สิบเก้าจุดห้าแปด น็อตนะครับเบรกแห้งเต็มระบบ แพหลังเป็นถุงลมนะครับถุงลมสี่ใบ ขับเคลื่อนสองเพลานะครับ คัสซีอันนี้ใหญ่คัสซีเขาเนี่ย คัสซีญี่ปุ่นเขานี่หนานะ เหล็กดีครับ ไม่หนามากแต่ว่าเหล็กเขาดีคุณภาพเหล็กเขาดีเขาดีแล้ว นี่ฮะสองเพลาครับ ขับเคลื่อนสองเพลาถุงลมนะครับ ถุงลมแปดใบนะ เพลาหน้านะครับขาหน้าไม่ใช่เพลา ขาหน้าขาหน้าก็จะเป็นงี้ นะครับแหนบสามแผ่น ขาหน้านะ แล้วก็คันหลังเลย เบรกแห้งนะครับ เครื่อง Isuzu หก ยู แซด หนึ่ง นะครับ Isuzu หก ยู แซด หนึ่ง เดี๋ยวขอดูแป๊บว่าเป็นโบลมหรือว่าโบไฟฟ้า คิดว่าอาจจะเป็นโบไฟฟ้าก็ได้ หรือว่าโบลมวะ อ๋อเป็น โบไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นโบไฟฟ้า เทอร์โบเทอร์โบไฟฟ้าแล้วก็อันนี้จะเป็นเกียร์ เกียร์ AMT นะครับไม่รู้ว่า Isuzu เขาใช้ เอ่อเป็นชื่อสกูตเตอร์หรือเปล่านะ นี่นะครับ ภายในประมาณนี้ เกียร์ AMT แบบมีคลัตช์นะครับ ใช้คลัตช์ในการออกตัว เอ้เดี๋ยวนะระบบเขา อ๋ออันนี้ก็มี Cruise Control เหมือนกัน ระบบทางลมเขานะครับ แล้วก็ต่อมาครับ มาดูอีกคันต่อ อันนี้จะเป็นเจ็ดร้อยนะ เจ็ดร้อยสิบล้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า ยางใหญ่ แปดน็อตนะครับ เครื่อง อี สิบสาม ซี เกียร์ธรรมดา เจ็ดสปีดนะครับ ขับเคลื่อนเพลาเดียวนะ อันนี้แต่ว่าอันนี้เขาจะไม่มีดิฟล็อกเนาะ ถุงลมแปดใบ เพลาเดียวนะครับ เบรกแห้ง นี่ครับ แล้วก็ นี่ อันนี้จะเป็น เจ็ดร้อยนะครับ เจ็ดร้อยแทนเตีย อันนี้เครื่อง อี สิบสาม ซี เหมือนกัน และก็เป็นเกียร์ AMT ซะด้วยครับ นี่คันนี้มีมี retarder ด้วย retarder เบรกไฟฟ้านะครับ โอ้แบตยาว โอ้แบตฮีโน่เนี่ย แบตฮีโน่อ่ะ อืม น่าติด น่าจะติดมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ อันนี้ แบตฮีโน่ ถังลมสามถัง เอ้ยสี่ถัง อันนี้ก็จะเป็นแท่นเตี้ยนะครับ แท่นเตี้ยถุงลม นี่สองเพลา แปดน็อตนะครับ <coughs> ล้อสิบเก้าจุดห้านะ โอ้โห อันนี้นี่ก็จะเป็นกิก้านะครับ กิก้าเหมือนกันอันนี้ เครื่อง หก ยู แซด หนึ่ง นะฮะ หก ยู แซด หนึ่ง โบลม อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นเทอร์โบลมนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นโฉมเก่านะ ดูจากไฟนะครับ น่าเป็นตัวเก่า อันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาเจ็ด speed เนาะ มี retarder ด้วย ระบบขับเคลื่อนเป็นสองเพลานะ สองเพลา แต่ว่ามาคันนี้ครับ คันนี้นี่จะเป็น สิบน็อตเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่เลยครับ แต่ว่าเขาแต่ว่ามันหัวเตี้ยไงเนี่ยนี่ดูครับ เตี้ยแป๊กเลยไหม หัวเตี้ยแป๊กเลย สิบน็อตนะครับ เกียร์ธรรมดาเครื่อง เอ ศูนย์ เก้า ซี นะ สามร้อยสิบสี่แรงม้า นะครับ เบรกแห้งสิบน็อต แปดล้อนะ ถ้าอันนี้จะเอาไปวางแปดอ่าเอาไปทำสิบล้อก็ได้นะเอ้ยเอาไปทำสิบสองล้อก็ได้ก็คือใส่แท่นเข้าไปครับใส่แท่นใหม่ เปลี่ยนใส่แท่นที่เป็นแผ่นหลังของสิบล้อก็จะได้ก็จะได้เลยเนี่ย แต่ประเด็นคือหัวมันเตี้ยไงอันเนี้ย โอเคประมาณนี้นะครับ รถอีกเพียบเลยร้านนี้นะ เคียงจักรยานยนต์ครับ โอเคเจอกันหน้าครับสวัสดีครับ